สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่า สำหรับสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะมาพูดวันนี้คืออย่างครับผมพี่น้อง ประเด็นหลาย ๆ ท่าน FC หลาย ๆ ท่านคอมเมนต์มาในช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบอกว่าจังไหนผมบอกครับ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีแนวทางอีหยังบอที่จะพูด ความรัก ความเป็นห่วงของพ่อพ่อแม่แม่ FC ให้ส่งถึงหลาน้อยให้ได้ มีแนวทางบอ สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็มีแนวทางทางเดียว คือแนวทางนี่แหละครับพี่น้องอัดคลิปดีๆ สิ่งดีๆ ส่งกำลังใจ อยากจะส่งเสียง คลิปนี้ไปถึงหลาน้อย ให้หลาน้อยได้รับรู้ว่า พ่อพ่อแม่แม่ FC พี่ๆน้องๆอาๆทุกท่าน แม้กระทั่งหลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอยากจะบอกหลาน้อยว่าทุกท่านรักหลาน้อยครับพี่น้อง รักหลาน้อย เป็นห่วงหลาน้อย ทุกอย่างพ่อพ่อแม่แม่ FC พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะสนับสนุน และพร้อมที่จะเคียงข้างหลาน้อยไปตลอดครับ เชื่อเลยว่าทุกท่านที่เข้ามารักหลาน้อย อยากให้หลาน้อยรู้ว่าทุกท่านมาด้วยใจ สนับสนุนหลาด้วยใจ ทุกท่านมาด้วยความรู้สึกที่มีต่อหลาน้อย ไม่มีใครที่มาด้วยความอิจฉา ทุกท่านมาด้วยความรักล้วนๆ หัวใจดวงนี้ทุกๆดวง หัวใจดวงเดียวกัน ที่พร้อมจะมอบให้แก่หลาน้อย เสมอและตลอดไป หัวใจพ่อพ่อแม่แม่หลายล้านท่านไม่สามารถพูดออกไป ไม่มีช่องทางที่จะสามารถ สื่อสารไปถึงหลาน้อยได้ หลาย ๆ ท่านคอมเมนต์มาช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบอกว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดหาแนวทางหน่อย สื่อสารยังไงก็ได้ให้ถึงหลาน้อย หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เลยบอกว่า ผมก็มีช่องทางช่องทางหนึ่งที่จะสามารถเผยแพร่สิ่งดีๆ ข้อมูลดีๆของ FC หลาย ๆ ท่านส่งไปถึงหลาน้อย ขอให้หลาน้อยฮู้เสมอว่าทุกท่าน พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเป็นห่วงหลาน้อย รักหลาน้อย พร้อมจะเคียงข้างหลาน้อยตลอดไป และประเด็นต่อมาครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเสมาบอกให้ฟัง ช่องพ่อกรรชัยครับผมพี่น้อง พ่อกรรชัยเป็นช่องช่องหนึ่ง และก็เป็นพ่อพ่อคนหนึ่งที่รักหลานน้อยเป็นอย่างมาก รักที่สุด จากวันนั้นถึงวันนี้พี่น้องเฮาเห็นแล้ว พ่อกรรชัยพิสูจน์ให้เห็นแล้ว ว่าพ่อรักหลาน มากน้อยเพียงใดการไลฟ์สดแต่ละครั้งบ่แม่นจะมาไล่สองแสนสามแสนก็ดี และพ่อกรรชัยตั้ง ตั้งโจทย์ไว้ ตั้งยอดไว้ว่ามีความจะเป็นไปได้ไหมจากวันนี้ถึงวัน ปิดวงจะมอบมาลัยห้าแสนให้แก่หลาน้อย พ่อกรรชัยก็เลยคิดในใจก็เลยลงมือทำครับพี่น้อง FC หลายๆท่าน FC พลังเงียบหลายๆท่าน พร้อมที่จะสนับสนุนหลาน้อย พี่น้องเชื่อบ่ยอดณตอนนี้คือ สี่แสนแล้วครับพี่น้อง ทั้งๆที่วงยังไม่ปิด วงติดเดือนมิถุนาผมเชื่อเลยว่าความรักความเมตตาพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายๆท่านพร้อมที่จะสนับสนุน ผมเชื่อเลยกว่าจะถึงวันปิดวงน่าจะเป็นมาลัยล้าน เป็นไปได้สูงครับพี่น้อง เป็นไปได้สูงแฮงเปอร์เซ็นต์สูงแฮงเพราะพ่อพ่อแม่แม่ FC พร้อมที่จะสนับสนุน เพราะเชื่อเลยว่าการโอนมาลัยไปถึงช่องพ่อกรรชัย ถึงหลาน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะพ่อกรรชัยจะสรุปยอด จะสรุปยอดทุกวันไปส่งแม่หน่อยครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอดที่แน่ๆคือหัวเรือเฮาพี่เตอร์กับว่าธรรมดาครับ โอนมาลัยครั้งละสองหมื่นสามหมื่นนี่คือของจริงเลยอันนี้ก็ยอมรับคือที่แน่ๆคือมาลัยณตอนนี้อยากให้พี่น้องเฮารับรู้ว่าสี่แสน สี่แสนหลายท่านอาจบอกว่าเป็นยอดเยอะไหมเยอะ แต่มากกว่าสี่แสนคืออะไรรู้ไหมครับ ความรู้สึกความเมตตาที่ตั้งใจจะมอบให้แก่หลาน้อย ทุกคนมาด้วยใจมอบด้วยใจให้ด้วยใจ มีแต่ความสุขเห็นหลาน้อยได้มาไล่ยักษ์มาไล่ไง จากวันนั้นถึงวันนี้ ผมมาจังไหนก็ถึงห้าแสนแต่จะลุ้นล้านผมคิดว่าล้านแตกยังไงก็ถึงวันปิดวงหลาน้อยพ่ายเซ่คือเก่าครับพี่น้องหลาน้อยเฮ้าความรักความเมตตาพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ FC ยิ่งดราม่ามาลัยยิ่งใหญ่ แม้กระทั่งมาลัยรายวันก็หนักอยู่แล้วแต่แต่ผมเชื่อเลยว่ายิ่งใกล้ถึงวันมาลัยจะเพิ่มอย่างรวดเร็ว อันนี้คือขนาดช่วงสะสมนะครับพี่น้อง ณ ตอนนี้ สี่แสนบาทพี่น้องป๊าดคันคนเฮาบ่ฮักกันอีหลีบ่ให้กันเนี่ยครับพี่น้อง นี่คือการที่คนเราจะล้วงกระเป๋าหยิบกระเป๋า ถุงกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาที่ทำมาหากินลำบากขนาดไหน กล้าล้วงออกมาและหยิบให้หลานหน่อย เขาไม่ได้รัก ถ้าไม่รักจริง ๆ เขาไม่ให้นะครับผมพี่น้อง ถ้าไม่ศรัทธาในตัวหลานหน่อยเขาบ่ให้นะครับพี่น้อง คนเฮาการที่สิหยิบเงินก้อนก้อนหนึ่งมาให้คนนี่ต้องฮักกันดีๆเด้อครับ ถ้าไม่มีใจไม่มียังไงก็ไม่ให้ครับ แม่นบ่ครับพี่น้องผมเว้าถูกบ่ขนาดเจ้าสิกินขนมซองหนึ่งเจ้ายังคิดแล้ว กินแล้วได้หยังสำคัญบ่แม่นบ่ครับ แต่ถ้าหลาย ๆ ท่านที่เป็นพ่อๆแม่แม่ๆที่มีลูกแล้ว หยิบให้ลูกไม่มีใครคิดมากนะ ลูกขอ สิบ บาท ยี่สิบ บาทร้อยหนึ่งไปซื้อของก็หยิบให้โดยไม่ต้องใช้ความคิด แต่กระทั่งถ้าตัวเองซื้อเองกินเองนี่คิดเหมือนหลานหน่อยนี่พ่อพ่อแม่แม่ FC คิดเสมอว่านี่คือลูก ใส่คำว่านี่คือลูก ลูกและรักมากด้วย การที่พ่อพ่อแม่แม่ FC จะโอนมาลัยแต่ละครั้ง สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยหลักพันหลักหมื่นให้นี่ ให้เพราะอะไรก็เพราะคิดว่าหลานหน่อยคือลูกไง ถ้าไม่ใช่ลูกไม่ให้ แม่นบ่ครับพี่น้องผมบอกถูกบ่ เจ้าสิให้เงินใครสักคนนี่เจ้าต้องคิดเด้แม่นบ่ครับพี่น้องแต่เนี่ยหลายท่านให้เพราะว่าตั้งใจให้ เขาบ่เอาก็บ่ยอมต้องเอาให้หลายๆท่านไปฮอดหลังเวทีเห็นบ่หลายๆท่านเอาไปให้เงินแสนก็มีเงินหมื่นก็มีทำไมถึงกล้าให้ ถ้าไม่รักและศรัทธาจริงไม่มีทางให้ครับพี่น้องผมเชื่อเลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยหลาน้อยมองเห็นมากกว่าเงินครับ เป็นหยังคือมองเห็นมากกว่าเงินคือมองเห็นว่านี่คือพ่อพ่อแม่แม่ FC เขารักหลาน้อย รักอีหลีเขาถึงกล้าให้หลารู้เสมอว่าสิ่งที่ได้มาเงินทุกบาททุกสตางค์หลาพร้อมที่จะนำไปทำในสิ่งที่ดี แม่นบ่ครับพี่น้องผมเชื่อเลยว่าช่วงปิดวงหลาน้อยต้องมีการสมทบทุนพระอาจารย์บุญหนุนแน่นอนบ่ว่าจะเป็นซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ดีช่วยเหลือผู้บกพร่องทางร่างกายตั้งแต่แรกกำเนิดก็ดี แม้กระทั่งพ่อแม่ FC ที่เขาอยู่บ้านบ่มีเงินมีคำก็ซื้อไข่ซื้อหยังไปให้ผมเชื่อเลยว่าเหตุการณ์นี้ได้เห็นแน่นอนแม้กระทั่งงานเทศกาลเมษา ปีใหม่เห็นว่าหลาน้อยก็ไปมอบ ช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งไปให้น้ำใจเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่ครับพี่น้องนี่คือความสุดยอดหลาน้อยและกระทั่งแม้กระทั่งหลายๆท่านที่หลาน้อยไปพบเจอผู้ใหญ่พ่อใหญ่ที่ไปขายของตามงานหลาน้อยก็พร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะเหมา เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลาน้อยได้ไป เอาไปเฮ็ดบุญก็ดี เอาไปซอยเหลือคนก็ดีนี่แหละคือความสุดยอดของเด็กคนนี้ คือมองเห็นแต่ความเมตตาเด็กที่เกิดมาเพื่อความกตัญญูรู้บุญคุณคน หลายๆท่านเขามาสนับสนุนหลาน้อยมาถึงทางแล้วครับ เด็กที่พร้อมที่จะนำพาพวกเรามีแต่ความสุขเด็กที่พร้อมที่จะพาเงินทุกบาทสตางค์ไปสร้างบ้านเห็นบ่ เงินที่หลาน้อยไปร่วมสร้างกับศรีสะเกษสร้างบ้านเงินหมดบ่น้อยแสนนะครับไปสร้างให้คนที่เขาไม่มีไม่มีบ้านบ้านมีอยู่แต่ไม่พร้อมที่จะอยู่ หลาน้อยก็พร้อมที่จะสละทรัพย์ที่พวกเราโอนไว้ให้หลาน้อย สร้างคุณงามความดีนี่คือเด็กคนนี้คิดดูเด็ก สิบหก สิบเจ็ด ปีมีความรู้ความคิดขนาดนี้แสดงว่าอนาคตไม่ธรรมดาเรามาถูกทางเราสนับสนุนคนถูกทางนะครับ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สนับสนุนหลานแบบนี้ต่อไปและอยากให้หลานน้อยรับรู้ไว้ว่า FC ทุกท่านรักและพร้อมที่จะเคียงข้างและสนับสนุนหลานตลอดไปครับสุดท้ายท้ายสุดละครับขอให้ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มวนเขาเล่นมีแต่ความสุขความเจริญรวยรวยตลอดไปเดินทางไปใส่ไปใส่ก็ปลอดภัยครับสุดท้ายท้ายสุดครับสวัสดีสวีดัสครับ